ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ ก็อยากจะมาพูดจากัน ในเรื่องจิตสำนึก แล้วก็น้อมธรรมชาติชีวิต ในการที่ เรียนรู้ในการที่ประกอบกิจการงานร่วมกัน แล้วก็ใช้ชีวิตในสังคม ในสภาวะต่างๆมีทั้งสัมมาทิฏฐิ มีทั้งมิจฉาทิฏฐิ สิ่งที่เรา ถือว่าเป็นคุณอย่างยิ่ง ในการที่ เราเป็นชาวพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย สิ่งสำคัญที่เราต้องน้อม คุณและโทษ พร้อมทั้งประโยชน์ที่เกิดขึ้น ทั้งสัมมาทิฏฐิมิจฉาทิฏฐิในการประกอบสัมมาชีพ สิ่งต่างๆที่เราจะหยิบขึ้นมาคุณและโทษนั้น หมายถึงเราดำเนินชีวิตประกอบหน้าที่การงาน ก็จะได้มีโอกาสเรียนรู้ชีวิตซึ่งกันและกัน การที่ ผู้พูดเองก็ได้มีโอกาส ร่วมกิจกรรม ในหน้าที่ต่างๆหลากหลาย หน้าที่ และสิ่งที่หลากหลายหน้าที่นั้น จะเห็นการได้มา การ สมหวังการผิดหวัง มีทั้งอารมณ์ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ซึ่งกันและกัน การเผลอตัวเผลอตนก็ดีหรือการที่มีชีวิต ไม่เท่าเทียมกันก็ดีในกระแสโลก แต่สิ่งที่เราเห็นคุณและประโยชน์ในกระแสโลก ก็คือความจริงในความไม่เที่ยง สิ่งที่เป็นไป หลงไปในกระแสโลกก็จะเกิดการยึดมั่นถือมั่น ถ้าหากว่าเรามีโอกาสเรียนรู้เรื่องสัจธรรมในพระธรรมคำสอน แล้วก็น้อมพระธรรมคำสอน เก็บเอาไว้ในความคิด เก็บเอาไว้ในความทรงจำของเรา ยิ่งเราเรียนรู้ยิ่งมีการประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนในการประกอบหน้าที่การงาน การใช้ชีวิตของเรือน ความเปลี่ยนแปลงของชีวิต นะไม่เที่ยงตามกาลเวลา ผู้พูดเองก็มีโอกาสร่วมกิจกรรมการกุศลจากการสูญเสีย ชีวิต มากมาย ทำให้ได้ได้น้อมดูสิ่งต่างๆของชีวิตในบั้นปลายในวันสุดท้ายของชีวิต ผู้ที่กำลังแสดงธรรมให้เราดูซ้ำแล้วซ้ำเล่า กิจกรรมในงานฌาปนกิจ ในงานสูญเสียนั้น มีทั้ง การไว้อาลัยมีทั้งการ พิจารณาธรรม มีทั้งน้อมถึงสิ่งที่เป็นจริงในอดีต ที่เกี่ยวข้องซึ่งกันและกัน จะเป็นอย่างไรก็ตาม การใช้ชีวิตช่วงท่ามกลาง จะได้เห็นสิ่งที่เบียดเบียนกัน สิ่งที่เอาชนะแข่งขันกัน ถ้าถึงที่สุดนั้น ก็อยู่ในที่เดียวกันก็คือต้องสู่เตา เผานะวอด ไปสู่เท่าทาน สิ่งที่เหลือไว้ ก็คงจะเหลือแต่ความดี หรือความไม่ดีที่สั่งสมเอาไว้ ในตอนที่มีชีวิต ถ้าหากว่าเราใช้หลักเกณฑ์สัจธรรมในพระธรรมคำสอน จะต้องน้อม คุณธรรม น้อมประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน ศีลธรรมที่เราฝึกฝนกระทำควบคู่ในหน้าที่ของเรา ถ้าหากว่าเรามีโอกาสน้อมระลึก ประสบการณ์ชีวิตผ่านมา แล้วก็ผ่านไป ซ้ำแล้วซ้ำเล่าวันหนึ่งก็จะต้องถึงคิวเราเหมือนกัน สิ่งที่ได้เห็นและก็เกิดการระลึกอยากตอบแทนนั้น บางทีเราจะเห็นว่า ผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่ ปู่ย่าตายายครูบาอาจารย์ และก็ญาติสนิทมิตรสหายของเราก็ได้ล้มหายตายจากกันไป โดยที่ไม่ได้มีโอกาส ระลึกสั่งลาก็มีมากมายทีเดียว แต่ทำอย่างไรจะให้เกิดคุณประโยชน์ตนประโยชน์ท่าน การที่เราได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมงานฌาปนกิจนั้น สิ่งที่เราจะต้องน้อมเสมอก็ในเรื่อง ความไม่เที่ยง ความเที่ยงก็คือการจากไปการสูญเสียชีวิต เหล่านี้น้อมสู่การพิจารณาธรรม การที่เราอ้างเหตุของการพิจารณาธรรมในความไม่เที่ยงอย่างนี้ ก็คือการตอบแทนคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ท่านพูดจาสั่งสอนพวกเรา ว่าการที่เราต้องระลึกถึงความตายทุกขณะนั้น สิ่งที่เราประจักษ์ ซึ่งหน้าประจักษ์ในกิจกรรมที่เราได้ฟังพระคุณเจ้า นะสวด พระอภิธรรมกัน จึงได้ยิ่ง น้อมเข้าไปถึงชีวิตถึงความจริงต่างๆก็ทำให้เราได้ประโยชน์เกิดขึ้น ก็มีจิตใจ ที่ไม่หวั่นไหวตามกระแสที่ใช้ชีวิตในอดีต ถึงปัจจุบันกาล พระธรรมคำสอน สิ่งที่จะต้องน้อมเข้าหาตน เป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง ที่ผู้ฝึกผู้อบรมนั้น สามารถที่จะพัฒนาใจ เพื่อจะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็จะสามารถตอบแทนคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์หมู่ญาติทั้งหลายได้อีกด้วย การที่อ้างเหตุของการตอบแทนไม่ได้หมายถึงเรา ใกล้ชิดสนิทสนมกัน แต่สิ่งที่เราตอบแทนก็ได้มีโอกาส ไปพิจารณาธรรม ไปแสดงถึงชีวิตสิ่งที่สูญเสียนั้นเป็นผู้เสียสละ แสดงธรรมให้เราได้น้อมดูกัน สิ่งที่เราได้น้อมกิจกรรม นะไปฟังสวดพระอภิธรรมหรือไปฌาปนกิจ นั้นจะได้ประโยชน์ก็คือเรื่องแรงตั้งมั่นอธิษฐานบารมี การที่เราตั้งมั่นเป็นผลทำให้ บุญกุศลความเบิกบานแจ่มใส นะทำให้เข้าถึงกระแสแห่งธรรมนั้น ก็ถือว่าเป็นการตอบแทนคุณและสามารถน้อมจิตใจของเรา อุทิศกุศลให้ผู้ที่แสดงธรรม หรือผู้ที่วายชนนั้นได้เหมือนกัน องค์ประกอบต่างๆจากประสบการณ์ชีวิต การที่มีชีวิตต่อสู้กันทะเลาะเบาะแว้งขุ่นเคือง ประทุษร้ายกันด้วยกายวาจาใจ ก็จึงมีโอกาสได้อโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แต่การที่เรา ตั้งใจอโหสิกรรมนั้นถ้าไม่มีผู้เอ่ยปากตอบรับ เพื่อจะผ่อนคลาย ให้ใจของเราถ่ายถอนการยึดมั่น จากสิ่งที่เผลอตัวเผลอตนที่จะไปจาบจ้วงล่วงเกินกัน ก็ไม่สามารถที่จะกระทำสิ่งนั้นได้ เนื่องจาก หลายชีวิตสูญเสียไปก็ยังไม่ได้มีโอกาสเอ่ยปาก ระลึกสำนึกผิดขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน เป็นเหตุทำให้บ่วงกรรมเหล่านี้บดบัง วิชาความรู้ที่จะพัฒนาใจ สั่งสมให้เข้าถึงกระแสแห่งการ มีชีวิตอันเกิดคุณเกิดประโยชน์ตนเกิดประโยชน์ท่าน และเกิดประโยชน์ต่อกัลยาณมิตรทั้งหลายที่เรียนรู้พระธรรมคำสอนกัน สิ่งสำคัญที่เรามีโอกาสไปร่วมกิจกรรมทั้งงาน กุศลก็ดีในเรื่องงานอกุศลก็ดีนั้น เราต้องแยกแยะสิ่งที่เรา ไปร่วมกิจกรรมนั้นหมายถึงเรา ไปตอบแทนคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเรากัน และน้อม สิ่งที่แสดงธรรมนั้นให้เกิดความรู้สึก เปลี่ยนแปลงเรื่องกำลังใจ มนุษย์เราถ้าไม่ได้ฝึกฝนเรียนรู้พระธรรมคำสอน ไม่ได้เรียนรู้การประพฤติปฏิบัติในพระธรรมคำสอน ก็จะใช้ชีวิตด้วยความหลงไป สิ่งที่เราได้น้อมความหลงไปก็น้อมถึงความ น่าสงสาร น่าอาลัยในเรื่อง ความไม่รู้ ทั้งๆที่มีชีวิต เหมือนกันรับประทานอาหารเหมือนกันหลับนอนเหมือนกัน ใช้ชีวิตการงานเหมือนกัน แล้วก็ครองเรือนสืบลูกสืบหลาน สิ่งเหล่านี้เป็นภาระแล้วก็เป็นหน้าที่รบกวนใจของเรา เราจะรู้หรือไม่ถ้าหากว่าเราไม่รู้เราจะคลี่คลายทุกข์ที่ใจได้อย่างไร นี่คือสาเหตุอย่างยิ่งที่เราจะต้องมีการน้อมระลึก ในกิจกรรมการกุศลต่างๆไม่ใช่หมายถึงเราจะไปทำกิจไปร่วมกิจกรรมงานกุศลนั้น จะไปแสดงตนแสดงตัวเอาหน้าเอาตาประการใด แต่สิ่งที่ เราจำเป็นต้องมาขยายความในการที่ เรียนรู้สัจธรรมคำสอนก็จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติ น้อมเข้าหาตัวตนของเรา เพื่อจะให้รู้จิตรู้ใจของเรามีความสลดสังเวช ขึ้นหรือไม่ ให้เราสังเกตดูถ้าใจของเราสลดสังเวชไม่ใช่สลดหดหู่ แตกต่างกัน ถ้าสลดหดหู่นั้นหมายถึงจิตใจของเราอยู่ในช่วงตกต่ำเศร้าหมอง อะไรอาวรณ์ ถ้าหากว่าเราสลดสังเวช ก็ต้องสังเกตเหมือนกันว่าเราจะแยกแยะหน้าที่ของเรา ได้ดีขึ้น แล้วก็จะทำประโยชน์ให้เกิด ทานศีลสมาธิปัญญา มากขึ้น พร้อมทั้งประกอบหน้าที่ทางกายในการที่จะประกอบการงาน ประกอบการครองเรือนทำหน้าที่ มากขึ้น ด้วยกำลังใจที่ห้าวหาญมั่นคงยิ่งขึ้น ไม่ได้สลดสังเวชแล้ว สิ่งเหล่านี้ จะหยุดตามหรือหมดไปตาม ยิ่งสลดสังเวชมาก การเคลื่อนไหวให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์ต่อส่วนรวม ก็จะมีความเพียรในการที่จะกระทำ หน้าที่ของตน นะให้เกิด ความ เข้าใจและเข้าถึงทั้งสองด้าน พระธรรมคำสอน ที่เราได้น้อมเสมอก็คือเรื่องฝึกสติระลึก เพื่อจะให้เข้าถึงตัวตนของเราในการที่ได้ไปร่วมกิจกรรมเหล่านี้ เราจะเห็นงาน แตกต่างกันระหว่างการเกิด นะเป็นเด็กๆนะเกิดมาเป็นเด็กๆเล็กทารก ความตื่นตาตื่นใจ เบิกบานแจ่มใสของพ่อแม่ปู่ย่าตายาย และก็ญาติมิตรนั้น ความร่าเริงเบิกบานอย่างนั้น ถ้าเราไม่มีการฝึกก็จะไม่เข้าใจเหมือนกัน ว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องของความพึงพอใจ ความพึงพอใจ ก็เป็นกิเลส ที่เราต้องน้อมว่าสิ่งนั้นกิเลสเกิดใจแล้วก็เกิด มีความยินดีมีการคาดหวัง สิ่งที่พึงพอใจ จึงเป็นเรื่องของการยึดมั่นถือมั่น เป็นตัวเป็นตนของเราทำให้เราเกิดความพึงพอใจ พวกเราทั้งหลายที่มีโอกาสน้อมระลึก สัจธรรมคำสอน ก็เป็นเหตุสำคัญที่จะต้องน้อมเสมอเรื่อง การแทนคุณหรือตอบแทนพระคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถ้าเราได้มีโอกาส ระลึกถึงการตอบแทนคุณ ไม่ใช่หมายถึงต้องคนคุ้นเคยรู้จักกัน แต่เราได้น้อมกิจกรรมเหล่านี้ การสูญเสียเป็นเรื่องที่เศร้าใจ การที่เราได้มาก็เป็นเรื่องของความพึงพอใจ ทั้งหลายทั้งปวง เหตุจากการพึงพอใจ และเหตุจากความไม่พึงพอใจ ทั้งสองเหตุอย่างนี้ ถ้าเราน้อมหาใจ เราก็จะทราบเหมือนกันว่าประโยชน์อย่างยิ่ง สำหรับการได้น้อมพระธรรมคำสอนในการที่เราทำหน้าที่ของเรา แล้วก็มีโอกาสได้ไปร่วมกิจกรรม แสดงธรรมให้เราได้ดูได้เห็นกัน การที่เราได้เห็นการตั้ง เครื่องตั้ง ผู้เสียชีวิตนั้น จะตั้งสูง กว่าแขกกว่าพระคุณเจ้า นั่นหมายถึงการแสดงธรรมให้เราได้น้อมดูว่าสิ่งนี้ กำลังเป็นไปตามความเป็นจริงวันนี้ จึงต้องมีการระลึกมีการน้อมพิจารณา ในความจริงต่างๆนะซ้ำแล้วซ้ำเล่า เราเป็นผู้ที่ไปเยือน ไปร่วมงาน ส่วนผู้ที่เป็นหมู่ญาติผู้วายชนก็ยินดีต้อนรับ ที่จะให้ความสำคัญกับแขก กับคู่คนที่ได้เข้าไปร่วมกิจกรรมงาน สิ่งเหล่านี้ เราจะปรากฏเห็นความเบิกบานซึ่งกันและกันเสมอ ที่เราได้ผ่านชีวิต การร่วมงานด้านนี้ มากมาย น้อยเหลือเกินที่เราจะเห็นความ เพลิกเฉยความไม่เอาใจใส่ แขกเรือหรือสังคมที่มาร่วมกิจกรรม แต่จะเห็นว่า อย่างไรก็ตามจะเป็นวันนะอะไรก็ตามเมื่อถึงเหตุของการสูญเสียชีวิต เราจะดูกันที่ พิธีกรรมได้ดูกันที่การกระทำ ของหมู่สังคมต่างๆซึ่งสร้างสังคมไว้ ด้วยเหตุอะไร ถ้าเรามีความรักตนรักผู้อื่นสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ผู้อื่น พร้อมทั้งมีศีลธรรมประจำใจ ไม่ทำร้ายผู้อื่นด้วยกายวาจาใจ นั่นหมายถึงบุคคลนั้นจะต้องมีสังคมมากมายทีเดียว สัจธรรมต่างๆหลายครั้งได้น้อมเสมอขณะที่เราได้ฟังธรรมก็ดี หรือมีโอกาสได้น้อมระลึก บูชา ธรรมนั้นหมายถึงเรา ได้น้อมระลึก คุณงามความดีของพระธรรมคำสอน ว่านี่คือความเป็นจริงของชีวิตวันหนึ่งวันใด เราทั้งหลายทั้งหมดทั้งปวงก็จำเป็นที่จะต้องเป็นไปตาม ที่กำลังแสดงอยู่ ยุคสมัยใหม่ที่เราได้น้อมก็จะมีกิจกรรม นะเปลี่ยนแปลงไป การแสดงธรรมหรือการที่ พูดจากัน ว่าความไม่เที่ยงนั้นจะแก้ไขความไม่เที่ยงในความเที่ยงกันอย่างไรดี จะไม่ค่อยได้ยินได้ฟังเท่าไหร่นัก ในเรื่องพิจารณาธรรม ประโยชน์อย่างยิ่งนะถ้าหากว่าเราได้มีโอกาสผ่าน เรื่องกิจกรรมเหล่านี้ เราก็สามารถที่จะไปน้อมฟังธรรมหรือน้อมดูธรรมที่ปรากฏซึ่งหน้าเรา ให้รู้ว่าสิ่งต่างๆนั้น นะเป็นความจริงการได้มาเสียไป การที่จะให้เกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านขณะปัจจุบันกาลและวันใกล้วันสุดท้าย ของร่างนี้ นั่นหมายถึงประโยชน์ก็จะเกิดทั้งสองด้านผู้ที่เข้าไปสู่การพิจารณาก็เกิดประโยชน์ ก็นำใจให้เกิดความพัฒนาตามไปด้วย ผู้ที่วายชนก็เกิดประโยชน์นั่นหมายถึงมีการแสดงความจริงของการล้มหายตายจากไป ทำให้เห็นสัจธรรมในพระธรรมคำสอน ว่ามีกำลังใจผู้ที่ไปร่วมกิจกรรมนั้น สามารถอะไรสามารถถ่ายถอนอะไรได้หรือไม่ สัจธรรมทั่วไปเราจะเห็นว่า บางทีเราก็ได้น้อม ระลึกถึงความตายขึ้นมาในชั่วขณะที่เราได้น้อมพิจารณา ถ้าน้อมถึงความตายเราจะมีความละอายต่อบาป แล้วก็มีความกล้าหาญที่จะกระทำกรรมที่ดี นะต่อสังคม ต่อตนต่อท่านต่อครอบครัว พวกเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง นะเรียนรู้นะและก็ตอบแทนคุณของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ คือเรียกว่าการ พิจารณาธรรมตามความจริงอย่างนี้ ในสมัยที่ครูบาอาจารย์กำชับนักหนาก็ในเรื่องให้ดู ซากศพซึ่ง ตายหนึ่งวันตายสองวันตายหนึ่งอาทิตย์ ให้น้อมพิจารณาอสุภกรรมฐาน ก็เพราะเหตุต้องการให้จิตใจมีสภาพความเปลี่ยนแปลง ไปสู่ความมั่นคงและสามารถแยกแยะหน้าที่ด้วยความถูกต้องความขยันหมั่นเพียร จนสามารถเป็นที่พึ่งตนที่พึ่งผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นคุณธรรมต่างๆที่เราต้องน้อมแต่ละเนื้อ นะการที่เราได้ฟังได้ยินนะแล้วก็ได้มีโอกาสน้อม พิจารณาจึงเกิดประโยชน์ สืบทอดให้ลูกหลานนั้นมีความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตกัน ชีวิตช่างน่าสงสาร นะบางทีหลายท่านหลายคนเกิดมายังไม่ทันได้แก้ไข แก้ตัว ที่จะมุ่งหน้าสู่การพัฒนาตนเพื่อจะเข้าถึงกระแสแห่งพระธรรมคำสอน ก็ไม่มีโอกาสนะหมดเวลาเสียก่อนก็มากมายทีเดียว แต่สิ่งที่เราหยิบมาพูดจาเพื่อจะตักเตือนตัวเรา ก็เพราะสิ่งที่เราจะต้องน้อมให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ตนประโยชน์ท่านนั่นหมายถึงเรา กำลังตอบแทนคุณ ของส่วนรวมของหน้าที่ นะก็จึงได้มีโอกาส มาเล่าสู่กันฟัง ว่าทุกสิ่งทุกอย่างในวัฏสงสารนั้น ต้องน้อมการเข้าถึงและเข้าใจ ว่าสติที่เราต้องระลึกเรียนรู้จิตใจเรียนรู้ความเป็นจริงนั้น สำคัญมาก เนื่องจากวันนี้ก็พอสมควรกับเวลา ก็ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัย มีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายให้พวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วย ทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ